ครับ นั่นคือคู่มวยคู่ที่ 4 ครับ ของรายการป่าตองคอมแบทครับ ซึ่งเป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับ ไม่ใช่มวยไทยคุณนะครับ เป็นคิกบ็อกซิ่งที่ชกกัน 3 ยกครับ ระหว่างนักชกน่าจะมาประเทศไทยครับ แต่ชื่อฝรั่งครับ เฟรงค์นะครับ ไม่ก็เรียนมวยไทยครับ ทางด้านขวามือผมครับ พบกับอาเธอร์ ครบภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับ นี่ถือว่าเป็นราชาแห่งคิกบ็อกซิ่งเลยคนนี้ครับ เอาเลยครับ ต้องมาดูทางแฟรงค์ก่อนดีกว่าครับ แฟรงค์เคยต่อยคิกบ็อกซิ่งมาก่อนไหม นี่เป็นไฟต์แรกเลยเหรอ โอ้ ไฟต์แรกนี่ถือว่ารู้กติกานะ ศอกไม่ได้ จับคอตีเข่าไม่ได้ เข่าตีได้ทีเดียว เข่าลอยได้ หมัดแข้งในเรื่องธรรมชาติของมวยนะครับ คิดว่าเราจะอึดอัดในการที่จากเคยต่อยมวยไทยมาต่อยคิกบ็อกซิ่ง
ก็น่าจะอึดอัดครับ
อึดอัดพอสมควรครับ แต่ว่าก็ได้เก็บตัวมา ฟิตซ้อมมาพอสมควร
ครับ
คิกบ็อกซิ่ง
ครับ
คิดว่าสู้กับทางด้านเจ้าอาเธอร์ได้แน่ อันนี้มันต่อยคิกบ็อกซิ่งประจำนะ มันต่อยแต่คิกบ็อกซิ่งส่วนมากมันจะชนะ ไงสู้เต็มที่นะ โอเคครับ เอาละครับ มาดูทางด้านอาเธอร์ดีกว่าครับ อาเธอร์ you fight kickboxing again? You like the king of kickboxing because when you fight kickboxing, you no lose. Every time you win. You fight Harvard, you fight the other fighter, you win every time. And tonight you fight with the French, come from Thailand. He's like a big fighter.
Yeah, it's good opponent. I'm happy, and I think we will do the fight of evening.
But for this fight, you training very good or not?
Yes.
Good training.
Yes.
Where you training?
What?
Where you training? When? Where the camp? Where the gym?
Singha Muay Thai.
Oh, Singha Muay Thai.
Yeah.
Oh, good gym, good gym. Okay, good gym. Because Singha Muay Thai have coffee for keep the boxer. Okay, after you finish the fight, the boss of camp give the coffee to the fighter, everyone. Okay, to ปั๊มปั๊ม เอาละครับ นี่ก็บอกว่าทางด้านมาจากสิงห์มวยไทยครับ ค่ายนี้ดีครับ หลังจากมวยชกเสร็จมีกาแฟบำรุงครับ น่าคิดครับคู่นี้ครับ เอาละครับ ต้องบอกว่าถ้าคิกบ็อกซิ่งนี่ต้องบอกว่าอาเธอร์นี่เป็นราชาคิกบ็อกซิ่งจริงๆครับ เพราะฉะนั้นครับดูว่าแฟรงค์จะมีปาฏิหาริย์หรือไม่ครับ ในคู่ที่ 4 ครับ